สวัสดีจ้า พี่ข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ สวัสดีค่ะ เก็บของแล้วบ่น้อ โอ้ย เก็บแล้วตัวนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม จะ 3 ทุ่มแล้วเนาะ ได้หยังข้าวแลงพี่ข้าวเหนียว ว่ากินเห็ดเด้อ อิจฉานะคะ โอ้ย โอ้ย แม่นโทรศัพท์พี่หมุน หรือว่าของน้องแค ปะ ของแคมันสิหมุนอีกอยู่ติ แคใช้ไวไฟอยู่บ้าน ใช้ <laughs> จ่ายแหน่ค่าเน็ต จั่งว่าเด้อ ของแคใช้ไวไฟอยู่บ้านเด้ จ่ายแหน่ค่าเน็ต บอกไผอะ บอกปู่นั่น มื้อวานหมุนเป็นระยะแม่นบ่ ลองถามปู่บุ ปู่มันหมุนบ่ หมุนไหมคะ ของเธอแค่แม่นบ่ เอ้า มันสิเป็นหยังอีก หรือว่าเกี่ยวกับ StreamYard ของหนูบ่ มันบอกของฟรีมันใกล้ครบชั่วโมงจะหมดแล้ว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหนูขึ้นใหม่ หนูขึ้นใหม่ เอาใหม่เด้อ ขึ้นใหม่ก่อนนะคะ